การทำแบรนด์สินค้าให้ยั่งยืน จุดเริ่มต้นง่ายๆนิดเดียว คือเจ้าของแบรนด์น่ะต้องอิน ถ้าเจ้าของแบรนด์ไม่อินกับสินค้าที่เราผลิต หรือสินค้าที่เราทำแล้ว อย่าไปหวังเลยว่าสินค้าเราจะไปได้ไกล หรือจะยั่งยืนไม่มีทางแน่นอน เริ่มต้นจากถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าสินค้าที่เราพัฒนาขึ้นมาในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์เราใช้เองไหมเรากล้าใช้หรือเปล่า ถ้าเราไม่กล้าใช้หรือเราไม่ใช้เอง เราจะพูดได้ไม่เต็มปาก แล้วผู้บริโภคจะสัมผัสได้ว่าขนาดเจ้าของแบรนด์เองยังไม่ใช้เลย แล้วจะมาแนะนำให้ลูกค้าใช้ได้ยังไง ดังนั้นอันดับหนึ่งเลยนะคือเจ้าของแบรนด์ทุกคนจะต้องใช้สินค้าของตัวเอง และต้องภาคภูมิใจที่สุดกับสินค้าของตัวเอง ต้องทำเหมือนสตีฟ จ็อบส์อะเคยเห็นสตีฟ จ็อบส์อะเวลาโฆษณามือถือ iPhone บนเวทีไหมเขาจะบอกเลยว่ามือถือเนี้ยมันจะเป็นมือถือที่เปลี่ยนแปลงโลก แล้วเขาก็รักมือถือของเขามาก เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจกับ product ที่เขาทำมากๆ สินค้าของเขาก็เลยขายดีเป็นระเบิดเทน้ำเทท่า ถึงแม้วันนี้สตีฟ จ็อบส์ไม่อยู่แล้ว สินค้ายังขายดีติด top chart อยู่เลยอะเป็นอมตะเลยอะเป็นเพราะความอินไงแล้วความอินเนี้ยมันส่งต่อรุ่นต่อรุ่น ถึงแม้เจ้าของจะไม่อยู่แล้ว แต่คนรุ่นต่อไปที่เป็น ซี อี โอ ต่อมาก็รับสืบทอดเรื่องนี้ต่อ ดังนั้นสำคัญมากคือความ inner ของเจ้าของ อันดับหนึ่งเลยสินค้าที่เจ้าของแบรนด์สร้างขึ้นมา เจ้าของแบรนด์จะต้องใช้เอง และต้องใช้ทุกๆวันจริง ๆ และต้องรู้สึกภาคภูมิใจ proud ในสินค้าของตัวเอง และพอเราภาคภูมิใจแล้วใช้สินค้าตัวเองแล้ว inner มันจะออกมาเองเลย ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาการ present อย่างเช่นไทยใช้สบู่ Ireal ของไทยเนี่ยไทยจะบอกเลยว่าสิวไทยหายเพราะสบู่ก้อนนี้เลย จากแต่ก่อนไทยมีสิวเต็มหน้าเละเต็มหน้าเลย แต่ไทยใช้มาตอนนั้นเนี่ยเพียงแค่เดือนเดียว หลังจากที่ใช้ใช้สบู่ก้อนนั้นไป สิวไทยก็หาย แล้วผิวพรรณไทยก็ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น พี่น้องไทยไม่ว่าจะเป็นพี่ชายหรือน้องสาวไทยเนี่ยพื้นฐานแล้วอะครอบครัวไทยเป็นคนสิวเยอะทุกคน ด้วยอาจจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์หรืออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ เป็นพี่ชายเป็นน้องสาวหรือแม้กระทั่งตัวไทยเอง ทุกคนทั้งครอบครัวเป็นคนสิวเยอะหมดเลย สังเกตได้ว่าอย่างเช่น คุณพ่อเองก็จะมีร่องรอยของสิวอยู่ แม้กระทั่งแต่ก่อนถ้าไปดูรูปไทยเด็ก ๆ ตอนมัธยมหรือมหาลัยตอนต้นๆไทยจะสิวเต็มหน้าเลย แต่พอไทยใช้สบู่ Ireal ก้อนนี้หลังจากนั้นสิวไทยไม่ขึ้นเยอะอีกเลย ก็ขึ้นก็ขึ้นนิดๆหน่อยๆขึ้นเม็ดสองเม็ดแล้วก็หาย แต่ไม่ได้ขึ้นแบบเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ เม็ดเหมือนเมื่อก่อนเราก็เครียดมากกังวลมากไปหาสารพัดอย่างก็ไม่หาย สุดท้ายมาจบที่สบู่ Ireal จริงๆเนี่ยคือ inner ไทยออกไงว่าไทยใช้จริงๆนะสบู่ Ireal สบู่ล้างหน้าแม้กระทั่งตอนนี้ไทยใช้เจลล้างหน้าเลเน่หลอดสีชมพูใช้ทุกวันมันจะออกมาจากการ present หรือการพูดของเราว่าเราอะใช้จริงไหมแล้ว inner เป็นยังไงพอเจ้าของแบรนด์มีความภาคภูมิใจแล้วนะครับทุกๆการกระทำทุกๆอย่างอย่างเช่นในโซเชียลมีเดียใน Facebook ใน TikTok หรือในช่องทางที่เจ้าของแบรนด์ใช้อยู่ก็จะโพสแต่สินค้านั้นๆนะเพราะเรามีความ inner ไงแล้วเราก็อยากแนะนำให้คนใช้ด้วย พอลูกค้าหรือเพื่อนๆเราเห็นทีเนี้ยเขาก็จะเริ่มติดต่อสั่งซื้อสินค้ากับเรา เริ่มสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรา เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จากเจ้าของแบรนด์นี่แหละใช้เองมี inner แล้วบอกต่อครับ